ถ้าใครรู้จักเกม Kingdom Hearts เนี่ย คุณก็น่าจะรู้ว่ามันเป็นเกมที่รวมตัวการ์ตูนจากดิสนีย์และพิกซ่าเข้ามาร่วมผจญภัยกับตัวโซละตัวละครเอกในเรื่องมากมายนะครับ อย่างโดนัลด์ดัก ฟอร์เซนตัวละครเจ้าหญิง ลาพันเซล เอลซ่า บิ๊กฮีโร่ blah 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 มากมายเลย รวมถึงตัวละครอย่างหมีพูก็จะมีอยู่ในเกมนี้ด้วยเช่นกัน แต่ประเด็นมันก็อยู่ที่ว่าในประเทศจีนเนี่ยครับ ทางรัฐบาลได้ประกาศออกมาแล้วว่าในเกม Kingdom Hearts 3 จะมีการเซ็นเซอร์ตัวหมีพูซึ่งจะไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงตัวละครอะไรเลยนะครับ แต่เป็นการเบลอเลย เหมือนเวลาเราเบลอสิ่งเสพติด หรือเวลาเบลอภาพโป๊อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งตอนนี้หลายๆคนก็คงจะสงสัยแล้วก็คงจะไม่เข้าใจว่า เฮ้ยทำไมจีนต้องแบนตัวละครน่ารักน่ารักอย่างหมีพูด้วย เพราะว่าหมีพูเนี่ยครับมันก็เป็นเจ้าหมีที่ดูซนนิดๆน่ารักอะไรอย่างเงี้ยครับ ซึ่งประเด็นมันไม่ได้อยู่ที่ตัวหมีพูเลย แต่มันอยู่ที่เขาคนนี้ครับ ประธานาธิบดีของประเทศจีนอย่างสีจิ้นผิง ที่เมื่อ สองสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ยเขาโดนล้อเกี่ยวกับหน้าตาของเขาที่มันไปดูละม้ายคล้ายคลึงกับทางหมีพูเป็นอย่างมาก จนทำให้กระแสโซเชียลหรือเหล่าเนติเซนเนี่ยมีการล้อเลียนอะไรไปอย่างมาก มีการทำมีมภาพต่างๆอย่างสนุกสนาน แล้วก็เคยมีคนล้อเลียนถึงขั้นที่ว่าตอนที่สีจิ้นผิงมาพบกับทางโอบามาเนี่ยเขาก็ทำมีมสีจิ้นผิงให้กลายเป็นตัวหมีพูแทน ซึ่งไอ้มีพวกนี้นะครับมันเลยทำให้ทางรัฐบาลจีนเนี่ยรู้สึกว่ามันเป็นการบั่นทอนศักดิ์ศรีของรัฐบาล แล้วก็ของประเทศจีนเป็นอย่างมาก รวมถึงมันจะเป็นการทำลายศักดิ์ศรีของคุณสีจิ้นผิงด้วย เอาจริงๆในวงการสื่อบันเทิงนะครับ ทางรัฐบาลจีนก็เคยทำแบบนี้มาก่อนนะครับ อย่างหนังเรื่องคริสโตเฟอร์โรบินที่ตัวหนังก็จะมีตัวหมีพูเนี่ยออกมาเต็มๆ และเป็นตัวละครหลักในเรื่อง ซึ่งหนังเรื่องนี้เนี่ยครับก็โดนแบนห้ามฉายในประเทศจีนเลยทีเดียว ถึงแม้ว่าหนังมันอาจจะเป็นหนังแนวน่ารัก หนังสำหรับเด็กก็ตามแต่ ทางรัฐบาลจีนก็ไม่เว้นครับ เพราะว่ามันจะเป็นการบ่อนทำลายความเชื่อถือของรัฐบาลของเขานะนะ ต่อกันที่ข่าวนี้ครับ อย่างที่รู้ว่าเกม Diablo Immortal เนี่ยก็เป็นเกมที่โดนคนด่าแหลกตอนเปิดตัวมากๆ เพราะว่าแฟนๆนะครับคาดหวังที่อยากจะเห็นเกม Diablo 4 ซะมากกว่า และล่าสุดนะครับผมได้ไปเห็นรายงานของนักเขียนเว็บไซต์โคตาคุที่เขาออกมาเผยแพร่ว่า จริงๆแล้วเกม Diablo 4 เนี่ยเกือบจะถูกทำเป็นเกมแนว Dark Souls ซะแล้ว <laughs> พอฟังถึงตรงนี้แล้วก็คงจะแบบเฮ้ยจริงหรือเปล่า เพราะเอาจริงๆนะครับเกม Dark Souls เนี่ยมันก็เป็นเกมที่เน้นการต่อสู้สไตล์ Art Combat มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวเป็นอย่างมาก มีความท้าทาย มีการที่เราจะต้องหลบ skill จาก monster และโดนศัตรูตีทีเดียวนะครับอาจจะลงไปนอนได้ง่ายๆเลย แต่จากรายงานนี่นะครับเขาได้บอกว่าตัวโปรเจกต์นี้เนี่ยใช้ชื่อโปรเจกต์ว่า Hades ที่เป็นเทพผู้คุมนรกนั่นแหละครับ แล้วก็ได้คุณจอร์จมอสเกล่าที่เป็นผู้กำกับที่เคยสร้างเกม Diablo สาม ในเวอร์ชันคอนโซลมา และตัวรายงานก็ยังบอกว่าภายในตัวเกมนะครับ มันจะพาเราย้อนกลับไปในสมัยโกธิกโบราณ เหมือนใน Diablo เวอร์ชันเก่าแก่ ตัวเกมเป็นเกมแนว Third Person มุมมองข้ามหัวไหล่ ซึ่งจากรายงานเนี่ยผมไม่รู้ว่าตัวเกมสร้างไปได้มากแค่ไหนครับ แต่ว่าพอเกมนี้สร้างไปได้สักพักเนี่ย เหมือนว่าทางผู้พัฒนารู้สึกว่าเกมเนี้ยมันเปลี่ยนแนวไปจากเกม Diablo อย่างสิ้นเชิง แล้วมันก็ไม่รู้ว่าจะเรียกเกมนี้ว่า Diablo ได้หรือไม่ จนทำให้เกมนี้นะครับก็ได้ถูกพับโปรเจกต์ไป ซึ่งผมไม่รู้เหมือนกันนะครับว่ามันอาจจะเป็นส่วนหนึ่งหรือเปล่าที่ทำให้เกม Diablo เนี่ยไม่ได้ปล่อยในปีนี้ <laughs> ซึ่งตัวผมเองนะครับก็ไม่ใช่แฟนเกม Diablo ผมก็เลยไม่รู้ว่าเกมนี้มันจะโอเคกับ fanboy หรือเปล่า แต่ส่วนตัวผมเคยเล่นเกม Path of Exile เกมที่เป็นคู่แข่งของซีรีส์นี้ ผมคิดว่าการที่มันปรับเปลี่ยนอะไรมากมายขนาดนี้ ผมว่ามันไม่ค่อย work สำหรับตัวผมนะที่ว่ามันเปลี่ยนจิตวิญญาณของตัวเกมที่เป็นเกมแนว Bird Eye View มีการสาด skill มันๆ ถ้าหากว่า Diablo สี่ มีการตัดทอนอะไรอย่างนี้ขึ้นมา ส่วนตัวผมไม่ค่อยโอเคกับมันเท่าไหร่ครับ แต่ผมเองก็ไม่รู้ว่าแฟนๆเกมนี้จะคิดยังไง ท่านก็ลองคอมเมนต์ไว้ทางด้านล่างได้เลยเหมือนกัน มาข่าวสุดท้ายครับ กับเกม Ragnarok M Eternal Love เกมมือถือจากซีรีส์ Ragnarok ที่เพิ่งจะเปิดในโซน ซี บ้านเราได้ไม่นาน และอย่างที่รู้ครับว่าเกม Ragnarok เนี่ยหนึ่งในเอกลักษณ์ของมันก็คือระบบการ์ด ที่เราจะสามารถ drop จาก monster ต่างๆ ได้ ซึ่งแต่ละการ์ดก็จะมีความสามารถที่แตกต่างกันไป และล่าสุดนะครับมีคน drop การ์ด Goblin Leader ที่เป็น monster ระดับบอสได้ โดยความสามารถของตัวการ์ดก็คือคุณจะได้เลือดเพิ่ม ห้าเปอร์เซ็นต์ทุกการโจมตี หนึ่ง ครั้ง เฉพาะการโจมตีระยะใกล้เท่านั้น ซึ่งถ้าหากว่าใครที่เป็น assassin หรือว่าเป็น knight สาย AGI พ่อค้าสาย AGI อะไรอย่างเงี้ย จะใช้การ์ดตัวนี้ได้ดีมากๆ ซึ่งการ์ดใบนี้ก็ได้เลื่องลือมาตั้งแต่เซิร์ฟเวอร์จีแล้วครับว่าเป็นการ์ดที่แพงมากๆ แล้วพอคนที่ drop ได้ครับกระดันไปขายในตลาด Exchange แล้วก็มีคนนะครับแย่งกันประมูลมากมาย จนมีคนไทยคนนึงเนี่ยได้การ์ดใบนี้ไป ซึ่งเขาเองนะครับก็ทำการเปิดประมูลการ์ดใบนี้ โดยราคาเริ่มต้นการประมูลก็คือ สองแสนห้าหมื่น และ bid ครั้งละ หนึ่งหมื่น บาท ซึ่งถือว่าสูงมากๆครับ จนสุดท้ายนะครับ ตัวการ์ดใบนี้ประมูลจบอยู่ที่ เก้าแสน บาท ซึ่งบอกเลยว่าสูงจริงๆ และก่อนหน้านี้เนี่ยครับก็ได้มีคนเคยประมูลการ์ดราคาสูงพอๆอย่างนี้มาก่อนนะครับ ก็คือการ์ดโกติ้งที่การ์ดโกติ้งนะครับใน Ragnarok M เคยประมูลมากถึง สองแสน บาทเลย แล้วก็ต้องบอกเลยว่าในอดีตนะครับเกม Ragnarok ในเวอร์ชัน พี ซี เนี่ยก็มีการซื้อขายการ์ดพวกนี้ในราคาหลักแสนหลักล้านมาก่อนเหมือนกัน ซึ่งในการซื้อขายของเป็นเงินจริงเนี่ยครับถามว่ามันผิดกฎไหม เอาตามตรงในบางเกมมันก็ผิดกฎนะครับที่ทางผู้พัฒนาเนี่ย เขาไม่ค่อยเห็นด้วยจากการซื้อของในเกมโดยใช้เงินจริงเท่าไหร่ แต่เราก็ต้องยอมรับครับว่าไอ้สิ่งพวกเนี้ยมันอยู่กับเรามานานจริงๆ ส่วนเกม Ragnarok M เนี่ยครับก็เป็นเกมที่เปิดจากเซิร์ฟเวอร์นอก ซึ่งทางผู้พัฒนาเองก็ไม่ได้เข้ามาดูแลตรงนี้ ก็จะเป็นกลุ่มที่แบบคนไทยเปิดกลุ่มมาซื้อขายกันเอง แต่ส่วนตัวผมไม่แน่ใจว่ามันมีกฎเกณฑ์ในการซื้อขายเงินจริงหรือเปล่า มีกฎห้ามหรือเปล่า ไม่รู้เช่นกัน แต่ว่าทางระบบของตัวเกมเนี่ยมันก็จะไม่มีการแลกเปลี่ยนไอเทมจากผู้เล่นโดยตรง เพราะว่าการการซื้อขายเงินจริงแบบนี้แหละ ซึ่งก็อยากจะบอกน้องๆหนูๆเอาไว้นะครับว่าการเติมเกมการซื้อของในเกมราคาแพงๆเนี่ย เอาตามตรงมันก็สามารถทำได้นะครับ ถ้าหากว่าเราเนี่ยมีกำลังทรัพย์มากพอ และมันไม่ไปรบกวนใคร ซึ่งเงินค่าขนมหรือว่ารายได้ต่างๆของคนเราเนี่ยจะไม่เท่ากัน ซึ่งเราเอาตัวเองไปเปรียบกับคนอื่นไม่ได้ครับ เราก็เล่นเกมเติมเกมในแบบที่เราสบายใจก็พอเนาะไม่ต้องไปคิดมาก